แนวทางฮานอยครับผม ประจำวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น แปด รอง เจ็ด ครับผม ตัวเน้น แปดสิบ กับ เจ็ดสิบสี่ นะครับ เด่น แปด รอง เจ็ด เน้น แปดสิบ กับ เจ็ดสิบสี่ รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาจารย์เย่นะครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณนะครับผม เพียงกดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้นะครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางฮานอยนะครับผม คลิปแนวทางฮานอยครับผม ก่อนอื่นเลยก็มาสรุปผลนะครับผมสรุปผลของเมื่อวานกันก่อนนะครับ สำหรับผลของเมื่อวานครับผม นอยรวมนะครับพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผมประจำวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบแปด นะครับผม เมื่อวานนี้ให้เด่นสามรองแปดครับผมสามตัวแปดสามสามกับศูนย์แปดสองนะครับ สองตัวสามสองสามสามสามแปดแปดศูนย์แปดสองแปดแปดครับตัวกันศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองนะครับผม ผลปรากฏว่ารอบพิเศษนะครับผมศูนย์สี่หนึ่งกับเก้าสามครับผม ต่อได้วิ่งรูดสามนะครับผมวิ่งรูดสามครับ รอบปกติครับผมหนึ่งสามเจ็ดกับห้าสามครับผมก็ได้วิ่งรูดสามล่างวิ่งรูดสามบนนะครับผม รอบ VIP ครับผมแปดแปดหนึ่งกับเก้าสามนะครับผมก็วิ่งรูดแปดนะครับผมก็วิ่งรูดสามครับวันนี้ปังวิ่งรูดครับผม วันนี้ปังเฉพาะวิ่งรูดนะครับผมก็ วิ่งรูดห้าเด้งนะครับผมรอบพิเศษอ่าสามล่างครับผมรอบปกติสามล่างสามบนรอบ VIP แปดอ่าแปดบนสามล่าง ก็ขอแสดงความดีใจกับท่านผู้โชคดีกับวิ่งรูดด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผมแนวทางฮานอยครับ น้อยรวมครับผม พิเศษปกติ VIP นะครับผมประจำวันที่แปดนะครับผม แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ สำหรับแนวทางในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่นแปดครับผม เด่นแปดรองเป็นเจ็ดนะครับ เด่นแปดรองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวครับผม เด่นสามตัวนี้ได้เก้าแปดศูนย์ครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้นะครับผมห้าเจ็ดสี่ครับ ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นนะครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาเก้าแปดศูนย์นะครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็ห้าเจ็ดสี่ครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดนะครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดแปดอ่าเด่นแปดนะครับผมเด่นแปดนะครับเด่นสามตัวเก้าแปดศูนย์ครับผม ก็จะตัดสองตัวเด่นได้แปดศูนย์ครับผม เด่นแปดรองเจ็ดนะครับผมเด่นรองรวมกันแปดเจ็ดครับ สุดท้ายเลยเป็นแปดเก้านะครับผม รองเจ็ดครับผมรองเจ็ดรองสามตัวห้าเจ็ดสี่นะครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้เจ็ดสี่ครับผม เจ็ดสี่กับเจ็ดห้านะครับ สำหรับตัวกันวันนี้นะครับผมตัวกันวันนี้จากชุดรองก็จะเป็นห้าสี่ครับผม แล้วก็ตัวกันจากชุดเด่นนะครับผมเก้าศูนย์ครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยนะครับผมนอยรวมครับผมพิเศษปกติ VIP นะครับผมประจำวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้เด่นแปดรองเจ็ดครับผม เด่นสามตัวเก้าแปดศูนย์รองสามตัวห้าเจ็ดสี่ครับผม เด่นแปดรองเจ็ดนะครับเด่นสามตัวเก้าแปดศูนย์รองสามตัวห้าเจ็ดสี่ครับผม เด่นสองตัวนะครับผมแปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดเก้า รองสองตัวเจ็ดสี่ เจ็ดห้าตัวกันเป็นห้าสี่กับเก้าศูนย์ครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวนะครับแปดศูนย์ แปดเจ็ด แปดเก้า รองสองตัวเจ็ดสี่ เจ็ดห้าตัวกันเป็นห้าสี่กับเก้าศูนย์ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับผมเด่นแปดรองเจ็ดครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นแปดรองเจ็ดครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม ตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดศูนย์ครับผม แปดศูนย์กับเจ็ดสี่นะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดศูนย์กับเจ็ดสี่ครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยรวมนะครับผมใบถัดไปก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผมก็จะเป็นแยกน้อยเราก็จะมาเริ่มกันจากน้อยพิเศษนะครับผม ใบนี้ก็จะเป็นแยกน้อยนะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันจากน้อยพิเศษนะครับ ประจำวันที่แปดครับผม กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับผม แนวทางฮานอยพิเศษนะครับผมตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดเป็นเจ็ดครับผม วิ่งรูดเจ็ดนะครับ สี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้นะครับผม หกห้าเจ็ดสี่ครับผม สี่ตัววันนี้ได้หกห้าเจ็ดสี่นะครับต่อไปก็จะเป็นสามตัวครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมหกห้าเจ็ดสี่นะครับมาตัดครับผมตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวนะครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งนึงให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดเจ็ดครับผมวิ่งรูดเจ็ดสี่ตัวหกห้าเจ็ดสี่นะครับผม ก็จะตัดสามตัวได้หกห้าเจ็ดครับผม หกห้าเจ็ดนะครับผมกับห้าเจ็ดสี่ครับ สองตัวเด่นนะครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้เจ็ดสี่ครับผม เจ็ดห้านะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยครับเจ็ดหกครับผม ส่วนตัวกันวันนี้ก็จะได้สี่ห้าครับผม สี่หกนะครับ ก็ห้าหกครับผม วันนี้สำหรับฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม แต่ทางฮานอยพิเศษนะครับผมตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางฮานอยพิเศษครับผมประจำวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดเจ็ดครับผม สี่ตัวหกห้าเจ็ดสี่สามตัวหกห้าเจ็ดกับห้าเจ็ดสี่ครับผม วิ่งรูดเจ็ดนะครับสี่ตัวหกห้าเจ็ดสี่สามตัวหกห้าเจ็ดกับห้าเจ็ดสี่ครับผม สองตัวเด่นนะครับผมเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกตัวกันเป็นสี่ห้าสี่หกแล้วก็ห้าหกครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหกตัวกันเป็นสี่ห้าสี่หกแล้วก็ห้าหกครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เจ็ดสี่ครับผม เจ็ดสี่กับเจ็ดห้านะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่เจ็ดสี่กับเจ็ดห้าครับผม สำหรับใบนี้นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะเป็นแนวทางฮานอยพิเศษนะครับผม ใบถัดไปครับผมใบถัดไปก็จะเป็นแนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมสำหรับใบนี้ก็จะใช้ได้สองนอยครับผมนอยปกติกับนอย VIP นะครับผม ประจำวันที่แปดครับผม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สำหรับแนวทางฮานอยปกติกับฮานอย VIP ในวันนี้นะครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้วิ่งรูดแปดครับผม วิ่งรูดเป็นแปดนะครับสี่ตัวครับผม สี่ตัววันนี้ได้แปดเก้าแปดศูนย์ครับผม ต่อไปก็จะเป็นสามตัวนะครับผมสองตัวเด่นแล้วก็สองตัวกันครับผม เราก็จะเอาสี่ตัวนะครับผมแปดเก้าแปดศูนย์ครับผมมาตัดนะครับตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสามตัวครับผมแล้วก็จะตัดอีกครั้งหนึ่งให้เป็นสองตัวเด่นกับสองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม วิ่งรูดแปดนะครับผมวิ่งรูดแปดสี่ตัวแปดเก้าแปดศูนย์ครับผม ก็จะตัดสามตัวได้แปดเก้าแปดครับผม แปดเก้าแปดกับเก้าแปดศูนย์นะครับ สองตัวเด่นครับผมสองตัวเด่นวันนี้ก็จะได้แปดศูนย์ครับผม แปดสองนะครับแปดสองก็จะแปลงมาจากแปดแปดนะครับผมแปดสองตัวครับผม แล้วก็สุดท้ายเลยแปดเก้าครับผม สำหรับตัวกันวันนี้ก็จะเหลือตัวเดียวเลยครับผมเก้าศูนย์นะครับ วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งนึงนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ แนวทางฮานอยปกติกับ VIP นะครับผมประจำวันที่แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ วันนี้ได้วิ่งรูดแปดครับผมสี่ตัวแปดเก้าแปดศูนย์ สามตัวแปดเก้าแปดกับเก้าแปดศูนย์ครับผม วิ่งรูดแปดนะครับสี่ตัวแปดเก้าแปดศูนย์ สามตัวแปดเก้าแปดกับเก้าแปดศูนย์ครับผม สองตัวเด่นนะครับผมแปดศูนย์ แปดสอง แปดแปด แปดเก้าตัวกันเป็นเก้าศูนย์ครับผม อีกครั้งนะครับผมสองตัวเด่นนะครับแปดศูนย์ แปดสอง แปดแปด แปดเก้าตัวกันเป็นเก้าศูนย์ครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดศูนย์ครับผม แปดศูนย์กับแปดเก้านะครับสำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่แปดศูนย์กับแปดเก้าครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับผม ตัวเลขก็อาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผมอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ